กากไม่ไหวกับ ห้า อันดับผู้รักษาประตูที่กากที่สุดแห่งยุค อันดับ ห้า ฮูโก โยริส อดีตกัปตันแชมป์โลกฝรั่งเศส แต่ฟอร์มพักหลังพังยับออกบอลพลาดเซฟไม่อยู่ แฟนสเปอร์บ่นจนเสียงแหบยิ่งแก่ยิ่งแจกของ กากแท้ อันดับ สี่ เอ็ดวาร์ด เมนดี้ เคยแบกเชลซีเป็นแชมป์ ยู ซี แอล แต่ตอนนี้เหมือนแบกลูกฟุตบอลไม่อยู่พลาดง่าย แถมเสียประตูแบบไม่น่าเสีย ฟอร์มการเล่นดิ่งลงเหวทำแฟนเชลซีปวดหัวไม่เว้นวัน อันดับ สาม เกปา อาริซาบาลากา คนนี้ว่าจะไม่ติดท็อปแต่ก็ต้องติดค่าตัวแพงเป็นสถิติโลก แต่เซฟได้เท่าโกสมัครเล่น บอลลอยมาเบาๆยังหลุดมือ เซฟด้วยสายตาจนเป็นมีมทั่วโลก อันดับ สอง เอมิเลียโน มาร์ติเนส กับอาร์เจนตินาคือเทพเซฟจุดโทษ แต่กลับวิลล่าคือเทพแจกแต้ม ลูกง่ายก็หลุด ลูกยากก็ยืนดู โดนยิงทุกนัดจนแฟนบอลต้องทำใจ อันดับหนึ่งอังเดน โอนาน่า แมนยูคิดว่าได้หมาป่าเฝ้าประตู แต่ดันได้แมวหลับเซฟพลาดเป็นว่าเล่น แจกแต้มไม่เว้นแม้แต่นัดสำคัญค่าตัว สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์แต่ฟอร์มการเล่น สี่สิบเจ็ด บาทแถมยังทำสถิติเซฟต่ำสุดตั้งแต่ปี สองพันสาม กากของแท้